กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมเจมส์ หินติดล้อโปรสล็อตมาเรียบร้อยแล้วสวัสดีพี่ๆทุกคน วันนี้โอ้โหมันยุ่ง ต้องบอกว่ามันยุ่งหลายอย่างฮะบอกเลยโอ้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังแล้วกันนะเล่นก่อน <laughs> นะครับสวัสดีพี่ๆนะทางด้านสปป.ลาวด้วยนะครับผมสบายดีนี่วิธีการทักทายเป็นไงผมเรียนรู้นะบอกเลย <laughs> นะครับมาวันนี้ขอมาที่เกมใหม่อันนี้ไม่มีใครขอหรอกนะครับแต่ว่าไม่ได้เล่นนานแล้วสำหรับเกมกิเลนนะครับผม Way of the Qilin มาเดี๋ยวมาลองดูกันวันนี้จะฉ่ำไหม ยุทธใหม่ใครใครเขาก็ว่าดีเป็นยังไงผลงานเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาทุกท่านแล้วเมื่อวานนะ <laughs> เอาดิ นะมาวันนี้ทุนไม่เยอะครับผมเมื่อวานเนี่ยถอนยอดใหญ่ออกไปเรียบร้อยแล้วก็เหลือปลายๆไว้ที่800กว่าบาทตีว่า800แล้วกันวันนี้เดี๋ยวขอล้างหน้ากระดานไปก่อนแล้วกันนะครับ ไปเรื่อยนะ เอาดิ เกมกิเลนเนี่ยเป็นเกมที่ ต้องบอกว่าผมไม่ได้บอกว่ามันบวกดีสุดนะแต่มันเล่นสนุกสุดอะผมชอบเอฟเฟกต์ชอบอะไรมันนะ แต่ว่าถ้าจะให้เลือกเนี่ยก็ คงไม่ได้ติดแบบ1 ใน 3แน่นอนนะเพราะว่า ผมเทใจให้กับสาวถ้ำนะแล้วก็มาจองเว หลักๆ <laughs> แล้วก็วายบริโต้นะครับเกมกิเลนนี่อาจจะหลุดโผไปหน่อยแต่ก็นานๆก็แวะเข้ามาดูทีเดี๋ยวมาดูฮะว่ายูสใหม่เนี่ยสำหรับเกมที่ไม่ได้เล่นนานเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวขอล้างหน้ากระดานไปแบบเบาๆก่อนละกันในช่วงแรกนะจ๊ะ ไปฮะ พี่ๆนะครับที่ ร่วมกิจกรรมนะก็อย่างที่บอกกันไปนะครับว่าห้ามลอกกันนะ เพราะว่าอย่างที่เห็นว่าลอกกันเนี่ยเหมือนส่งหัวหน้าห้องไปดูคำตอบอะแล้วก็มาลอกกันผิดหมดนะครับเสียใจด้วย <laughs> ผมช่วยอะไรไม่ได้เด้อบอกก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งใจดูเถอะครับนะ กิจกรรมไม่ต้องเสียใจนะพี่ทักมาทางด้านหลังไมค์นะครับอยู่หลายคนเหมือนกันว่าโอ้โหไม่ได้อีกแล้วนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็มีพี่ๆนะซุมเจ้าอีกหลายคนอีกเหมือนกันนะครับถามว่าเพิ่งเข้ามาใหม่นะก็ยังไม่รู้ว่าทำตามกติกาถูกไหมผมเลยบอกว่า ให้ไปดูกิจกรรมเก่าๆที่ทางแอดเจมจัดกิจกรรมใน Twitter หรือ X น่ะว่าเขาทำกันยังไงนะครับหรือถ้าไม่เข้าใจจริงๆนะผมก็จะบอกใน inbox อะนะทักเข้ามา เพราะว่าผมรู้สึกว่ามีพี่ๆ follower หลายท่านที่เข้ามาดูนะครับผมแล้วก็อยากร่วมกิจกรรมเนาะแล้วก็อาจจะยังทำตามกติกาไม่ถูกนะเพราะว่าในแต่ละกิจกรรมเนี่ยบอกก่อนว่า ผมจะแจ้งนะครับว่ากติกาแต่ละข้อมีอะไรบ้างทำให้ครบทุกข้อนะครับทำให้ครบทุกข้อไม่ใช่แบบได้แค่คำตอบแล้วกติกาที่2 3 4อะไรแบบเนี้ยไม่ทำตามกติกาอย่างเงี้ยก็คือหมดสิทธิ์นะครับดึงเข้าระบบสุ่มไม่ได้นะจ๊ะเสียใจเพราะฉะนั้นเนี่ยมาร่วมกิจกรรมทั้งทีเนี่ยทำให้มันครบตามกติกาทุกข้อท่านจะมีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์เข้าไปสุ่มรางวัลซึ่งแอดเจมก็แจกเนี่ยรางวัลละ100 True Money แน่นอนนะครับ มา โอ้โหยังฝืดๆอยู่นะยังค่อนข้างเกลือ <laughs> ขึ้นไป10 บาทยังไม่ได้นะ ไป นี่แหละเบ็ด5 บาทเรื่อยๆฮะเดี๋ยวมาดูกันก็คือเอาจริงๆเนี่ยถ้าวันนี้เสียก็ไม่ค่อยเจ็บมากเพราะว่าวันนี้ลงทุนไม่เยอะนะวันนี้ลงทุนแค่800นะครับแค่นั้นแหละ ไม่ต้องอะไรเยอะมากมายหรอกมันต้องมีวันได้วันเสียบ้างแหละนะครับมันจะให้มาได้ทุกวันเนี่ยโอ้โหผมบอกตามตรงว่าเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้เลยถ้าได้ทุกวันเนี่ยที่เห็นผมลงคลิปได้ทุกวันนี่คือเล่นหลายรอบนะบอกก่อนนะครับ คลิปเสียก็มีอันที่มันเสียน่ะนะครับไม่ใช่ว่าแบบจะได้อย่างเดียวไม่ใช่นะฮะ เสียก็เยอะเช่นเดียวกัน เอาดิเดี๋ยวมาดูกันนะแต่ดูทรง ยังไม่ดีเท่าไหร่นะยังไม่ดีเท่าไหร่ตอนนี้นี่ขาดทุนประมาณ100 กว่าบาทแล้ว แต่ไม่เป็นไรฮะยาวไป มาดิครับผมดอกใหญ่ต้องออกเอาดิ สวยงามพระเบโอ้โหนึกว่าจะไปเข้าเกมมันหน่วงนิดนึง เอาดิดอกใหญ่มาแล้ว6-7 บาทโอ้ดอกใหญ่ตรงไหนวะแต่ก็ยังดีฮะ ดูทรงในแตกนอกดี ฟรีสปินยังไม่มีโอกาสเข้านะ ฟรีสปินยังไม่มีโอกาสเข้าแต่แตกนอกนี่ฉ่ำอยู่ นะครับถ้าเพิ่ม bet นี่น่าจะเห็นเป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้นเอาดิ พูดถึงฟรีสปินแล้วเป็นเรื่องไหมเป็นเรื่องไหมโอ้ยเรียบร้อยเข้าฟรีสปินสิจะมีจ่าแล้วมาอีกหนึ่งดอก combo นี้ไป31 บาทแล้วขอลุ้นอีกสักหนึ่งตัวไปดิคิวมาส่วนงานพระเป้จัดไปแล้ว10โอ้โหแถว3ไม่มี10ไม่งั้นนี่ฉ่ำโบะอีกหนึ่งดอกมาเดี๋ยวมาดูกันฮะว่า เข้าฟรีสปินรอบนี้จะเป็นไงโอ้โหโอ้โหบวกฟรีไป5แล้วก็ได้แค่คูณ2 step โอ้โหมันคูณน้อยจัดว่ะ อะดูทรงแล้ว ไม่รู้ดีไม่ดีดูพร้อมกันครับผมนะไม่รู้จะเฮงหรือเปล่าเราบวกมาอีกหนึ่งฟรีครับอ้าวเนี่ย เกมกิเลนนะเป็นอีกเกมหนึ่งที่นานๆผมจะแวะมาเล่นทีนะ ก็เป็นเกมที่เล่นสนุกฮะหนึ่งตัวเกมทั้งเสียงทั้ง sound เรามันอลังการมันเล่นสนุกอ่ะมันเพลิน นะครับ แต่นานๆเล่นทีก็อย่างที่เห็นนะมันอาจจะแตกไม่ได้ดีมากนะแต่ว่าเนี่ยถือว่าอยู่ในช่วงยุทธใหม่เนี่ยต้องลองก่อนสำหรับเกมที่ไม่ได้เล่นนานๆเนี่ยมันจะเข้าไหมอ้าวดอกนี้สวยคูณไปดิครับผม100มาแล้วจ้าอ้าวเนี่ย108 บาทขาดตัวเอาเรียงคุณเต้ไปครับผมยังเหลืออีก8หมุนยังไม่รวมว่าจะบวกฟรีในฟรีอีกไหมเดี๋ยวมาดูกันเรื่อยๆครับผม วันนี้มีกิจกรรมนะบอกก่อน มีกิจกรรม ติดตามกันให้ดีครับผมกิจกรรมอยู่ไหนกิจกรรมผมจะประกาศไว้ใน Twitter หรือ X ของแอดเจมหินติดล้อจะอยู่ในนั้นไม่ได้อยู่เขาเรียกว่าอะไร กิจกรรมตัวรายละเอียดกิจกรรมอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่ YouTube นะครับมันอยู่ที่ Twitter นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไปตามติดตามTwitter ไป follow ซะแล้วบอกอย่างหนึ่ง บอกอย่างหนึ่งนะครับผมยอด follow ของแอดเจมรู้สึกว่าจะใกล้ถึงแล้วแหละใกล้ถึง 1,000 follower แล้ว นะครับหรือตอนนี้ถึงแล้วก็ไม่รู้ฮะเดี๋ยวต้องเช็คอีกทีก่อน นะครับก็อย่างที่บอกตามที่สัญญานะครับ คือยอด follow ของ Twitter เนี่ยแอดเจมก็ดูแทบจะตลอดนะมันมีแบบนี้ฮะ ขึ้นไปสักพักแล้วแบบ ยอด follower ลดลงคืออะไรวะ unfollow กูงี้อ่ะ <laughs> ไม่ชอบแล้วแม่งแอดเจมอะไรงี้ นะครับ ก็ต้องดูให้มันเกินขึ้นไปอีกสักหน่อยนะครับให้ยอดมัน ยอด follow มันคงที่ฮะแจกตามสัญญาแน่นอนครับผมถ้ายอด follow ถึงนะครับแอดเจมแจก 2,000 True Money นะครับฟังให้ดีนะแอดเจมแจก 2,000 True Money นะเกณฑ์คนเกณฑ์พ่อแม่พี่น้องเพื่อนพ้องน้องพี่มาเลยมากด follow ครับสุ่มแจกนะ มีสิทธิ์ได้กันหลายคนนะครับแล้วก็ถ้าเสร็จปุ๊บปั๊บ แอดเจมก็จะทำลิงก์ให้ไปกดกันนะเดี๋ยวบอกแล้วกันเดี๋ยวแจ้งใน Twitter แล้วกันเพราะฉะนั้นเนี่ยไปกดติดตามไว้ฮะนะจะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆแจกเรื่อยๆใครที่ยังไม่ได้รางวัลจากกิจกรรมนะครับก็ให้ติดตามเรื่อยๆร่วมกิจกรรมเรื่อยๆรับประกันเลยว่ายังไงมันต้องเข้าคุณสักครั้งแหละแน่นอนเกมหน่วงจ้ะดูที่หน้าเกมก่อนตอนนี้เอาดิ มันจะหน่วงไปได้ เห็นไหมมีสิทธิ์นะมีสิทธิ์นะ มีสิทธิ์นะหมดนี่เดี๋ยวผมขยับขยายนะครับบวกขึ้นมาเป็น 1,000 แล้วตอนนี้ บวกขึ้นมาเป็น 1,000 เดี๋ยวขยับเบ็ด10แน่นอนไม่ต้องห่วงอู้ดอกนี้ใหญ่จริง150แล้วเอาดิ รางวัลก็โตชัยโหเยี่ยวอ้าว สวยงามพระราเป้จัดไปเอาดิ เดี๋ยวขึ้นเลยแล้วกันนะไม่เป็นการเสียเวลาขึ้นไปที่เบ็ด10 บาทเลยนะอู้แต่นกดีนะฟรีสปินเข้า1ครั้งก็ยังไม่เท่าไหร่ครับผมยังออกแบบอาการเกลือๆอยู่นะอาจจะยังไม่ได้เปี้ยงป้างอาจจะยังไม่ได้พุ่งมาก นะครับ ไปเรื่อยขยับไปที่เบ็ด10 บาทแล้วนะตอนนี้บวกมาโอ้โหมาได้กระแตกนอกเยอะนะ ดอกละ100ดอกละ70 80โอ้ดอกนี้สวยครับผมเคสวยงามพระราเปจัดไปแล้ว192เห็นไหมพอปรับเบ็ด10 บาทแล้วขึ้นนี่เห็นชัดเจนนะครับ เอาดิมาเรื่อยๆยาวๆไปโอ้โหแบบนี้ไม่ฟรีไม่ต้องเข้าก็ได้นะบอกเลย ฟรีไม่ต้องเข้าก็ได้ครับผมมันเก็บแตกนอกไปเรื่อยอ่ะ200 300อ่ะบวนไปอ่ะวันนี้กะกำไรสัก 1,500 หรือ 2,000 โดยประมาณถือว่าได้ตามเป้านะ เล่าก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวถามกันมา <laughs> วุ่นวายนะครับผมหลังจากเลิกงานเมื่อตอนเย็นก็ต้องบอกว่า วิ่งวุ่นเลยนะครับผมเพราะว่า จะไปซื้อของ เข้าบ้านนี่แหละบ้านเช่าใหม่นี่แหละนะครับก็มันจะมีพวกโต๊ะกินข้าวนะครับนี่แหละ ไปซื้อโต๊ะกินข้าว ที่พูดได้ไหมวะเนี่ย <laughs> ติดโฆษณาเขาไหมวะ ที่ ไทยวัสดุนั่นแหละครับนะไปจะไปซื้อโต๊ะกินข้าวมาฝนก็ มันตกอ่ะมันครึ้มมันตกทั้งลมทั้งอะไรอ่ะนะ ก็เลยแบบวุ่นวายนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ลืมพวกพี่ๆแน่นอน นะ กลับมาก็นี่แหละมาเล่นมาทำคลิปให้พวกพี่ๆได้ชมกันแล้วก็ นะเดี๋ยวกิจกรรมนะครับเมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าวูบนะ <laughs> วูบจัดเลยอ่ะ ตื่นเช้ามาเกือบไม่ตื่นไปทำงานอ่ะโอ้โหดอกนี้สวยงามพระเปศ168แล้วจัดไป รางวัลก็โตชัยโยหิวเมื่อคืนนี้ไม่ได้แจกแต่ขอประทานอภัยด้วยนะครับเพราะว่าวูบและหลับอยู่โซฟา นะไม่ได้ ขึ้นไปบนห้องนอนเลย <laughs> ง่วงจัดเหนื่อยจัดครับผมนะ แทบจะสลบนะแต่ไม่เป็นไรครับผม ให้ภัยเจมหน่อยนะ มาแจกเรื่องแจกแน่นอนไม่ต้องห่วงครับพี่ๆที่ร่วมกิจกรรมได้รับรางวัลเนี่ยนะครับ พูดถึงเรื่องกิจกรรมสักนิดนึงละกันนะครับพี่ๆท่านใดที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มาร่วมใหม่นะครับพยายามอ่านกติกาให้ดีเนาะเจมบอกทุกครั้งไม่งั้นมันจะเสียโอกาสเนาะนะครับแล้วก็ของเจมเป็นระบบสุ่มนะครับมีโอกาสลุ้นกันทุกคนแน่นอนทำตามกติกา มา เข้ามาสักที ไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลยดอกแรกแม่งยังเกลือดอกที่สองนี่ขอให้ปังนะคือมันขยับเรื่อยๆมันอาจจะไม่เปรี้ยงป้างนะมันออกแนวแบบขยับเรื่อยๆอ่ะ ไม่ได้เปรี้ยงป้างมากนะครับสำหรับเกม Way of the Qilin มันชอบเป็นอย่างนี้แหละ นะครับ แต่แตกนอกอ่ะแตกนอกดีสัญลักษณ์วายตัวกิเลนเนี่ยออกเรื่อยๆออกดีฮะสวยงามพระเพทจัดไปขอลุ้น มาอีกหนึ่งดอกขอให้เป็นเรื่อง โอ้โหจะไม่เข้าเลยมาถังเงินถังทองเอาดิ scatter ขอมาอีกหนึ่งรอบแล้วบวกสักพันนี่โอเคเลย ตอนนี้บวกเท่าไหร่บวกประมาณ เท่าไหร่วะเนี่ย800อ่ะ700-800โดยประมาณนะยังไม่ถึงเป้านะอย่างน้อยให้มันจริงๆอยากให้ได้สัก1,500แต่ถามว่าแค่นี้ดีไหมมันก็โอเคแหละ นะครับ มา สักทีเหอะ โอ้ยพระเจ้าช่วยเอาผักกาดมาสวยงาม ขอเข้าฟรีสักหนึ่งรอบแค่นั้นเองโหหนึ่งรอบก็เบ็ด10 บาทเรียบร้อยโอ้โหมา โอ้หน้าแม่งหลุดเลย โดนกล้องหน้าหลุดโอ้โห5 ตัวด้วยสวยงามพระเปศจัดไป เอาดิ ชามโบอีกแล้วจ้า15หมุนแต่ว่าตัวคุณมันน้อยจัดว่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะเดี๋ยวเจมขอรันหน้าก่อนเนี่ย มาแล้วโอเค โอ้โหบวกอีกหนึ่งฟรีโอ้มันขึ้นทีละ step น้อยเกินว่ะ เอาอย่างน้อยๆให้มันเนี่ยให้มันบวกสักพันขึ้นหน่อยป่ะจะได้ไม่ เสียรอบทิ้งไหนๆก็ลุยแล้วบวกมาขนาดนี้แล้วสวยงามแปลงร่างวายแถว2ไหมจ๊ะอ้าวไม่ได้อีกเอาดิ ไม่เป็นไรครับผมได้หลายหมุนอยู่เดี๋ยวลุ้นกันไปนะแต่ตัวคูณน้อยฮะอาจจะลุ้นได้ไม่ฉ่ำไม่เต็มที่เท่าไหร่นะ โอ้โหบวกน้อยเกิน เพิ่งบวกมา200เอาดิ <laughs> เรือทองโบมไปดิ150สวยงาม มา โอ้โหฝืดจริงว่ะกิเลนฮะ ถามว่า มาดิครับผมนี่ไงเรา324 324สวยงามพระราม8แล้วบวกอีกหนึ่งฟรีสปินโอ้โหไม่จบง่ายแล้วกูวันนี้บอกเลย บวกไปอีกหนึ่งฟรีรางวัลก็โตชัยโยโหฮิวมาแล้วครับผมนะตอนนี้บวกเท่าไหร่บวกเรียบร้อยครับผมถึงประมาณ1,400แล้วว่ะ อุ้ยถ้าได้จบ8หมุนนี่ยังไงก็ถึงนะตามเป้าแน่นอน 1,500 นะ บวกมาอีกเป็น9หมุนไม่จบง่ายๆแล้ววันนี้รันยาวๆไปเลยจ้าเอาดิ ชอบแบบนี้แหละมาเลยไม่เคยหวั่นแม้วันมามากเอาดิโอ้โหคิวแถว3ไม่มาวะเฮ้ย ฮะ โอ้ยฝาร้องว่ะกลัวไฟดับอ่ะ <laughs> โอ้ เอ้ยเอา5หมุนสุดท้ายอย่าให้พ่อผิดหวังลูกเอ้ยอย่าให้พ่อผิดหวังโบมไปดีโอ้โห9 บาทโอ้ย50 บาทก็ยังดี มาเคมาอีกหนึ่งดอกสวยงามพระราม8 66 บาทแล้วเตรียมตัวโอ้โหเคแถว2ไม่มีไม่งั้นแถว3เตรียมแปลงร่างวายเลยเหลืออีก4หมุนฮะ10มาดีสวยงามพระราม8ขอเคได้ไหมแถวแรกอ่ะ ชำๆโบ๊ะมาตามนะจริงๆด้วยสวยงามไป52 บาทแล้วอ้าวตัวคุณเริ่มขยับขยายโอ้โหดอกนี้ต้องมา42 บาทเก็บเล็กผสมน้อยเบี้ยน้อยหน่อยต้องค่อยๆเก็บไปแบบนี้แล้วเอาดิ ไปเรื่อยครับผม อ่ะมา มาโอ้โหแม่งกว่าจะขยับแม่งเหนื่อยเลยฮะลุ้นเหนื่อยจริง10โอ้แถว3ไม่มีและหมุน2โอ้โหเจแถว2ไม่มีอีกเอ้าและหมุนสุดท้ายแจกไหมจ๊ะโอ้ว่าแล้วแม่งเกลือส่งไม้ติดเลย <laughs> โอ้โหอ้าวแต่ก็ยังดีครับผมนะ รางวัลรวมเนี่ยอ้าวพอ แค่นี้แหละกำไรเท่าไหร่นะกำไรประมาณอุ้ยเกือบ 2,000 นะ 1,900 ครับผมนะอ้าว ถือว่าได้ตามเป้าอ้าวแม่ง โอ้โห กล้องนี้ก็ <laughs> โอเคนะครับผมวันนี้มีกิจกรรมอย่าลืมไปติดตามนะครับในช่อง Twitter ของแอดเจมหินติดล้อนะจ๊ะพอแล้ววันนี้กำไรถือว่าได้ตามเป้าวันหน้าค่อยลุยใหม่อ่ะยุทธใหม่ก็ยังถือว่าเข้าแก๊ปเข้าเขาอยู่นะถือว่าแตกโอเคอยู่สำหรับเกมกิเลนนะ นะครับเพียงพอนะครับสำหรับวันนี้เจมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม